คิดดีแคมป์ภาคใต้ที่ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ร่วมกับมูลนิธิยังมีเรานะคะ ไปจัดกิจกรรมกัน บรรยากาศสนุกสนานมากไปติดตามจากสกู๊ปชิ้นนี้ค่ะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมด้วยมูลนิธิยังมีเราเดินหน้าจัดกิจกรรมค่ายรณรงค์รู้เท่าทันภัยพนันออนไลน์อย่างต่อเนื่องเป็นค่ายที่ 3 ณ จังหวัดสงขลาโดยมีพันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นประธานในพิธีและนายสถาพรเกื้อสกุลผู้ประกาศข่าวท็อปนิวผู้แทนประธานมูลนิธิยังมีเราร่วมเปิดงานอย่างเป็นทางการ
หลักๆก็คือเราเล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับของ การพนันรูปแบบใหม่ ซึ่งมาในรูปแบบของออนไลน์นะครับซึ่งในยุคสมัยนี้นะครับเยาวชนคนไทยเนี่ยเกิดมาพร้อมกับดิจิตอลเกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยี เกิดมาพร้อมกับมือถือ ซึ่งมือถือเนี่ย เข้าถึงได้อย่างง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการพนันในรูปของออนไลน์เนี่ยมือถือเนี่ยเข้าง่ายมาก เข้าได้ทุกที่ทุกเวลานะครับและโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาใช้มือถือเป็นกิจวัตรเป็นประจำวันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตระหนักถึงตรงนี้นะครับเราก็พยายามร่วมกับมูลนิธิยังมีเราเนี่ยนะครับ ทำให้มีโครงการคิดดีแคมป์ต้นกล้าดีมีคุณธรรมขึ้นมานะครับแล้วเราก็สอดแทรก ในองค์ความรู้นะครับสร้างให้กับน้องๆเยาวชนเนี่ยมีเกราะป้องกันนะครับมีความรู้ในเรื่องของรู้เท่าทันเรื่องการพนันออนไลน์นะครับเมื่อน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยเขามีความรู้ความเท่าทันเรื่องการพนันออนไลน์แล้วเขาก็สามารถที่จะมีเกราะป้องกันตนเอง ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับรวมทั้งสร้างเครือข่ายชักชวนเพื่อนๆนะครับให้ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องการพนันออนไลน์
คิดดีแคมป์ภาคใต้ครั้งนี้มีนักเรียนผู้ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมค่ายจำนวน 44 คนกิจกรรมตลอด 3 วัน 2 คืนจัดเต็มเข้มข้นทั้งในค่ายและนอกค่ายทั้งกิจ